นึกถึง Fortuner นึกถึงหน้าหล่อๆของเสี่ยยะบ้านท่าไว้ครับ ทักทายพี่น้องครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่า รูปหล่อใจดีครับพี่น้องครับสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ หรือ สอง สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปด เนาะพี่น้องมา มาเบิ่งรถครับ ตัวนี้เป็น Leader ปี สองพันยี่สิบสอง ครับพี่น้อง สองจุดสี่ วี นะครับ ล้านหนึ่งแสนนะครับล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเอาชัวร์ๆก่อนเดี๋ยวเบิ่งป้ายให้นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องโหโคตรสวยเลย Leader Fortuner พรม วี ไอ พี รอบคันกำลังล่างเฮ็ดความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับรถมาใหม่นี่ผู้ใดหา Fortuner อยู่พี่น้องห้ามพลาดรถของเสี่ยยะบ้านท่าเลย งวดนะครับประมาณ สองหมื่น นะครับ มีรถครอบครัว Fortuner Mu X Pajero นะครับ มีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับอยู่หม่องพี่ พี่น้องอยากได้รุ่นใดทักทายกันเข้ามา เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน อย่าลืมกดแชร์ไปในเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว